แดดแรงอะเนี่ย แดดแรงนี่ทำให้หน้าพังแต่คุณน่ารักจังทำให้หน้าแดง ร้านเกี๊ยวครับทุกคน ร้านเกี๊ยวกับลูกชิ้นนะครับ ครับ อยู่ข้างๆร้าน ขนมจีบ ยังร้อนอยู่ไหมครับ ร้อนเนาะ หน้าร้อนน่ะต้องยกให้เมืองไทย แต่ถ้าน่ารักกว่าใครอะต้องยกให้คุณ ผ้ากันเปื้อนนะครับผม มันกันความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อนไม่ได้นะครับ น้องรู้ไหมครับ น้องทำให้พี่เหมือนไอติมเลยครับ
ทำไมอะคะ
แค่น้องยิ้มก็ทำให้พี่ละลายแล้ว จะสั่งแต่เขินจังเลยครับ ผมเอามันครับ เปลี่ยนจากทะเลเป็นภูเขา เปลี่ยนแนว อ๋อ ดีนะครับภูเขาเนี่ย บางวันก็มีหมอก
ใช่เหรอคะ
จริง ภูเขาบางที่ก็มีหมอก แต่ผมไม่มีใครหรอกนอกจากคุณ